ประมาณ 2 วันฉีด 1 ครั้ง 3 วันฉีด 1 ครั้ง ป้องกันพวกหนอนพวกมดนะครับควรฉีดพ่นในช่วงเช้าไม่มีมดมีแมลงขึ้นมาบริเวณยอดของเราเป็นอันขาดสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราเนาะปลูกผักไว้กระถาง2กระถาง จะซื้อยาฆ่าแมลงมาก็เสียเงินเปล่าเนาะจะซื้อมาทำไมนะครับในเมื่อเราสามารถทำตัวยากำจัดมดกำจัดแมลงได้ด้วยตัวเองกับเพื่อนๆที่ปลูกมะเขือมีมะเขืออยู่ข้างๆบ้าน1ต้น2ต้นนะครับแล้วเกิดปัญหาของมดมันขึ้นมาใช่ไหมหรืออาจจะเป็นของเพลี้ยแป้งบริเวณใต้ใบลองไปเปิดดูก็ได้ มันจะเป็นเพลี้ยขาวๆนะเนี่ยดู ถ้าเราฉีดบ่อยๆมันจะไม่มีเลยที่สวนผมไม่มีเลยนะ เห็นไหม ปลอดสารแบบ 100% นะครับหรือจะเป็นดอกกุหลาบเนาะใครที่เล่นดอกกุหลาบจะรู้เลยว่าถ้ามีการแตกยอดขึ้นมาอ่อนอย่างเงี้ย มดแมลงหนอนจะชอบมากนะครับแต่ที่สวนนี้ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยไร้มดแมลงเลยแล้วก็ไม่มีสารเคมีแม้แต่เม็ดเดียว มาลงกับพืชผักนะครับวิธีการทำยากำจัดหนอนป้องกันหนอนแบบง่ายๆทำแบบนี้เลยนะวันนี้เราจะใช้แค่2ตัวในการทำนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองทำดูก็มาเริ่มกันเลยนะ กับคนที่ปลูกผักเอาไว้กระถาง2กระถางเนาะไม่อยากจะไปซื้อสารเคมีมาใช้นะครับมีมดมีแมลงขึ้น มีหนอนขึ้นนะครับนำมะนาว1ลูกแบบนี้ เตรียมมะนาวมา1ลูกนะถ้า มันเป็นลูกใหญ่ก็เอาแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ถ้ามันเป็น ลูกเล็กแบบผมก็ ผ่าไปเลย1ลูก โอ้ดูมะนาวน้ำเยอะมาก แบบนี้ จะทำการผ่าไว้ก่อน ได้แล้ว1ลูก ต่อไปผมจะนำมาใช้กับนี่ ใส่ลงใน ถ้วยแบบนี้ จะทำการบีบเอาน้ำมะนาว เราจะเอาตัวน้ำมะนาวตัวนี้แหละเป็นตัวนำไปฉีดพ่นนะครับ แต่ต้องระวังเรื่องอัตราส่วนดีๆนะ ไม่ใช่ว่าใช้เยอะมันจะเกิดผลดีนะครับ ใช้ให้มันพอดีพอดี วันนี้จะใช้น้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะมะนาวที่ผมใช้ก็ ลูกมันไม่ใหญ่นะเล็กนิดเดียว บีบเอาน้ำอย่างนี้เลย อีกอย่างมันยังช่วยไล่พวกมดได้อย่างดีนะ บ้านใครมีมดมีแมลงขึ้นนะครับ นำส่วนนี้ไปใช้ก็ได้ต่อไปใช้เป็นตัวน้ำยาล้างจาน ตัวนี้ ใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะ เทไปเลย1ช้อนโต๊ะแบบนี้ แล้วก็ทำการผสมกับน้ำระหว่างนี้กลิ่นหอมมากเลย ละลายผสมกับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ หรือ1ลิตรก็ได้ นะ ถ้าครึ่งลิตรก็จะฉีดอยู่ประมาณ 3-4 วันฉีด1ครั้ง แต่ถ้า1ลิตรก็อาจจะเป็น2วันฉีด1ครั้ง หรือว่าฉีดวันต่อวันได้ยิ่งดีนะถ้าใครมีเวลานะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาก็ใช้อัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรนะ เห็นไหมไม่ได้ยากนะเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะทำการเทใส่เพื่อจะทำการกรองนะ มันจะได้อัตราส่วนพอดีเลย บีกเกอร์ที่ผมใช้อยู่นี้อยู่ที่ปริมาณน้ำครึ่งลิตรนะครับ เห็นไหมเลข500ต่อไปก็จะนำมากรองนะครับ กรองก็ใช้เป็นผ้าขาวบาง มากรอง ใส่กับสเปรย์ฟอกกี้นำไปฉีดพ่นนะไม่ได้ยากนะครับง่ายๆเหมาะมากกับเพื่อนๆที่มีเวลา อย่างที่บอกนะครับอัตราส่วน1น้ำ1ลิตรกับมะนาว1ลูก ก็จะฉีดประมาณ2วันฉีด1ครั้ง3วันฉีด1ครั้งเนาะแต่ถ้าอัตราส่วนมะนาว1ลูกกับ น้ำครึ่งลิตรก็อยู่ประมาณ 4-5 วันฉีด1ครั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้ฉีดสัก1ครั้ง จะไม่มีโรคแมลงจะไม่มีมดขึ้นมาบนยอด ของต้นพืชของเราเลย อีกอย่างหนึ่งเราฉีด ตอนเช้าตอนเย็นเราเก็บผักเรามากินได้สบายๆ เมื่อคุณดูนะมันจะได้อัตราส่วนที่พอดีเป๊ะเลย เห็นไหม ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้มะนาวเยอะนะครับใช้แค่นิดเดียวพออย่าใช้เยอะนะใช้เยอะอาจจะเกิดผลเสียกับยอดอ่อนของเราได้นะครับ ถ้าเป็นประเภทของกุหลาบมันก็อาจจะยอดฝ่ออย่างเงี้ย ทำให้ไม่ติดดอกเนาะนี่เสร็จแล้วปะเราไปฉีดพ่นกำจัดมดป้องกันมดป้องกันหนอนกันดีกว่าไปลุยมีปัญหาเรื่องมดเรื่องแมลง เรื่องประเภทของหอยทากเนาะ ถ้าจะฉีดพ่นป้องกันเพื่อป้องกันหอยทากควรฉีดในตอนเย็นนะแต่ถ้าจะฉีดพ่นป้องกันพวกหนอนพวกมดนะครับควรฉีดพ่นในช่วงเช้าระยะเวลาช่วงเวลาในการฉีดพ่นก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเพื่อนใช้มะนาว1ลูก ผสมกับน้ำอัตราส่วน1ลิตรก็จะอยู่ประมาณ2วัน 2-3 วันฉีด1ครั้งนะครับแต่ถ้าใช้มะนาว1ลูกกับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรก็จะฉีดประมาณ 4-5 วันฉีด1ครั้งหรือว่า1อาทิตย์ฉีด1ครั้งนะครับ ป้องกันพวกหนอนพวกแมลงได้เป็นอย่างดีเนาะ จะไม่มีมดมีแมลงขึ้นมาบริเวณยอดของเราเป็นอันขาดอ๋อวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับปลูกผักกินเองปลูกผักกระถาง2กระถางต่อไปไม่ต้องไปซื้อสารเคมีแล้วนะ ทำตัวน้ำยาชุดนี้นะครับไปฉีดพ่น ป้องกันกำจัดพวกประเภทของ เพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนได้เป็นอย่างดีนะครับ ป้องกันพวกมดขึ้นมาบริเวณยอดของเราได้เป็นอย่างดี ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราเนาะ พวกเราคุยภาษาเกษตรนะครับเราคุยภาษาเดียวกัน นี่ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ